สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องมีกันมีรวยสูตรหวยฟรีนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะเลขห้าตัวนะคะมาครบสองตัวล่างนะคะ ก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นโดยอาศัยข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้น จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่อง มีกันมีรวยสูตรหวยฟรีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะ เลขห้าตัวนะคะ มาครบสองตัวล่างนะคะ เป็นสูตรใหม่นะคะ สถิตินะคะทั้งหมดนะคะสิบเก้างวด เริ่มเดินนะคะตั้งแต่งวดที่ออกศูนย์เก้านะคะ เด่นห้าหกแปดเก้าศูนย์นะคะเข้ามานะคะที่ศูนย์เก้างวดต่อมานะคะผลรางวัลออกมาที่สามศูนย์นะคะ ครบล่างนะคะงวดต่อมานะคะออกที่หนึ่งหกนะคะก็เข้ามาครบสองตัวล่างนะคะงวดต่อมาออกหกสองนะคะก็เข้ามานะคะครบสองตัวล่างนะคะงวดต่อมาออกเบิ้ลหนึ่งหนึ่งนะคะก็เข้ามานะคะครบสองตัวล่างนะคะงวดต่อมาออกหกเจ็ดนะคะก็เข้ามานะคะครบสองตัวล่างนะคะงวดต่อมาออกเก้าหนึ่งนะคะ ก็เข้ามานะคะครบสองตัวล่างนะคะงวดต่อมาออกสี่หกนะคะ ก็เข้ามาครบสองตัวล่างนะคะงวดต่อมาออกเบิ้ลหกหกนะคะเข้ามาครบสองตัวล่างนะคะ งวดต่อมาออกเบิ้ลสี่สี่นะคะเข้ามาครบสองตัวล่างนะคะงวดต่อมาออกหกสามนะคะก็เข้ามาครบสองตัวล่างนะคะงวดต่อมาออกหนึ่งสี่นะคะก็เข้ามาครบสองตัวล่างนะคะงวดต่อมาออกเก้าหนึ่งนะคะก็เข้ามาครบสองตัวล่างนะคะงวดต่อมาออกแปดห้านะคะก็เข้ามาครบสองตัวล่างนะคะ งวดต่อมาออกแปดเก้านะคะเข้ามาครบสองตัวล่างนะคะงวดต่อมาออกหกหนึ่งนะคะก็เข้ามาครบสองตัวล่างนะคะงวดต่อมาออกศูนย์เก้านะคะก็เข้ามาครบสองตัวล่างนะคะ งวดต่อมานะคะออกที่สี่สามนะคะก็เข้ามาครบสองตัวล่างนะคะเสร็จแล้วงวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่หกเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะผลรางวัลออกมาที่เจ็ดเก้านะคะก็เข้ามานะคะครบสองตัวล่างนะคะสถิติเขาเนี่ยสิบเก้างวดนะคะเรามาลุ้นงวดที่ยี่สิบนะเราไปดูสูตรกันนะคะ สูตรเราจะใช้นะคะหลักแสน หลักหมื่นหลักพันหน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งสี่ครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่สองสามครั้งหน่วยหน้าครั้งที่สองหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งหน่วยท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่หนึ่ง ตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอดไม่เขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะสองบวกห้าเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสามเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกเก้าเท่ากับเก้า เก้าบวกแปดเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกแปดเท่ากับห้า ห้าบวกเจ็ดเท่ากับสอง สองบวกศูนย์เท่ากับสอง สองบวกสี่ เท่ากับหก หกบวกสามเท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งนะคะเท่ากับศูนย์ค่ะตัวแรกศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสองเท่ากับสาม สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้าเราจะได้เลขห้าตัวนะคะมาครบสองตัวล่างในงวดนี้นะคะศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสามสี่ห้านะคะ ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้านะคะลุ้นนะคะมาครบสองตัวล่างนะคะในงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะเดี๋ยวจับคู่ชุดให้ด้านหลังนะคะ พอเราจับคู่ชุดนะคะจะได้ที่คู่ชุดศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง สาม สี่ ห้า สาม ห้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม สี่ สี่ ห้า ห้านะคะทั้งหมดนะคะสิบห้าคู่ชุดนะคะไปกลับนะคะในงวดประจำวันที่สิบหกนะคะมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะถ้าไม่รวมเบิ้ลเนี่ยสิบคู่ชุดนะคะไปกลับนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆคิดว่าเบิ้ลมาด้วยนะคะก็สิบห้าคู่ชุดไปกลับนะคะเสร็จแล้วนะคะในงวดนี้เนี่ยตัวเด่นของเรานะคะจะมีนะคะที่อ่าสี่นะคะถ้าติดสี่จะมีที่ศูนย์ สี่ สาม สี่ หนึ่ง สี่ ห้า สี่นะคะแต่ถ้านะคะอ่าตัวเด่นนะคะที่ห้าอยู่ในหลักสิบนะคะก็จะเด่นที่ห้าศูนย์นะคะห้าหนึ่งนะคะห้าสาม ห้าสี่นะคะแบบนี้นะคะเบิ้ลห้าห้านะคะส่วนนะคะในอ่า เด่นล่างนะคะเขาเด่นนะคะที่หนึ่งนะคะก็จะมีหนึ่งสาม หนึ่งสี่ ห้าหนึ่งนะคะ หนึ่งหนึ่งแบบนี้นะคะแต่ว่าแอดจะไฮไลท์ให้นะคะจากอ่าตัวที่ชนนะคะเลขหกตัวมาครบสองตัวล่างให้แล้วกันนะคะ แอดไม่ได้เอาไอ้ใบที่คำนวณมาให้นะคะแต่ว่าแอดมีสมุดนะ แอดมีสมุดอยู่นะแอดมีสมุดที่เวลาที่ก่อนที่แอดจะคำนวณสูตรเนี่ยแอดจะจดตามสมุดไว้ก่อนนะคะแล้วก็มาวิเคราะห์อีกทีหนึ่งนะเด่นล่างของเราเนี่ยชนกันที่สี่นะคะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นหกตัวมาครบล่างนะคะมีหนึ่ง สาม สี่ ห้า หก แปดนะคะเสร็จแล้วเนี่ยตัวที่ชนนะคะศูนย์ หนึ่งนะคะในหกตัวไม่มีศูนย์นะคะฉะนั้นตรงตรงนี้ผ่านนะคะจะมีคู่ชุดนะหนึ่ง สามนะที่ชนนะคะ หนึ่ง สี่นะคะห้า หนึ่งนะคะที่ชนนะคะ สาม สี่นะคะก็มีนะคะ ห้า สามนะคะก็มีนะคะห้า สี่นะคะก็มีนะคะ อันนี้คือชนนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆคิดว่าเบิ้ลนะคะลองไปเลือกเอานะคะเพราะว่าเบิ้ลมันก็ต้องชนอยู่แล้วนะชนหนึ่งหนึ่งสามสามสี่สี่ห้าห้าเลยนะคะถ้าเบิ้ลนะคะเพราะว่าในหกตัวมีทั้งมีเลขหนึ่งมีเลขสามเลขสี่เลขห้าแบบนี้นะคะแอดก็จะคัดชุด เน้นให้แค่นี้นะคะให้เพื่อนนะคะลองเอาไปพิจารณาดูนะคะชอบสองตัวล่างตัวไหนนะคะก็เลือกวิเคราะห์นะคะพิจารณานำไปใช้ด้วยตัวของเพื่อนเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบนะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ